โอเคครับผมขออนุญาตกล่าวสวัสดีค่ะสิ่งทุกท่านอยู่กับช่องNRONE กับNeed for Speed Underground 2 part ที่เท่าไหร่วะ เออว่ะ part ที่เท่าไหร่แล้ว3ดิ4ดิใช่ part เฮ้ย part ที่4ฮะ โอเคอยู่ดีเรามาถึงตรงนี้ปุ๊บมันมีดาวขึ้นใช่ไหม ก็คือเราต้องขับไปทางนู้นซึ่งทำไมมันคุ้นๆเหมือนเราเคยไปมาแล้วเลย ใช่ โอ้ยเหี้ยเฮ้ยจามไอ้สัส คลิปนี้แปลกๆหน่อยเพราะว่า เวลาอัดน้อยมากๆก็คือเรียกง่ายๆว่าอัดคลิปนี้เสร็จลงเลยเหมือนเดิม นะ ปกติอย่างน้อยแบบมีปรับนู่นปรับนู่นนิดหน่อยอะไรอย่างงี้แต่คลิปนี้ไม่ปรับเลย สดๆดิ้นๆเลยอย่างงี้ การตัดต่ออะไรไม่มี ปกติกูไม่ค่อยตัดต่ออยู่แล้วด้วยไอ้บ้าเลย แต่อันนี้มันออกแนวแบบอินดี้หน่อย ทำไมเหมือนให้เราขับมาตรงนี้แล้ววะ เหมือน challenge part ที่แล้วเป๊ะเลย ใช่ ใช่เลย ดูแบบเดียว เหลือ circuit ที่อยู่ตรงนี้พอดีอ้อ2จุด แดกนู่น Street X 2จุดแล้วก็ URL ว่ามาเดี๋ยวเล่นไอ้นี้ก่อน โอ้ ไม่เงย โอเคไปด้วย เฮ้ยเอาว่ะแต่ละคัน Let's go โอ้แม่งนำก่อนไปหมดเลย ไปลูกไป มีเลซัสมี วันโวเอ้ยไม่ใช่วันโว โอ้ย มีเปอร์โย มีโฟฟลาเกนกอฟเฮ้ย เย้ยโอ้โหเรียบร้อยความไปแล้วโอเค เฮ้ย ชีวิต ทำไมด่านนี้เหมือนกูเล่นไปแล้ววะ มันกลับมาไม้เล่นใหม่หรอ นั่นเด ไปก่อนนะ ไป จังหวะนี้ยังไงอะ2รอบเหมือนเดิม บอกเลยงานนี้ดูๆกันไป มา ผ่านไปแล้วหนึ่งรอบ โอเคต่อไปรอบที่สอง อย่างรวดเร็ว โอ้ย โอเค เออ เว้ย โอเค เบาเบาเบาโอเคไปทางนี้โอเค สวยโลน ไป เออ เข้าเส้นชัยแบบคนหล่อเท่ เออ เรียบร้อยไปดี easy โอเค ทีนี้ เดี๋ยวขอไป แดกดีกว่า ไปแดกดีกว่าปะ เดี๋ยวมาแข่งแดก10 URL เลย เก็บก่อน เออรู้แล้วแหม น่าจะไกลอยู่แหละมั้งโหมีเงินอยู่ 5,000 แล้วนี่หว่า วันนี้โอ้โหชุ่มฉ่ำ URL นี่จะอันล็อกรถอะไรเอ่ยรอบเนี้ยเดี๋ยวต้องมาดูกัน เนี่ยน่าคิดอยู่เหมือนกันนะ อ้อมีเลสตรงนี้ สนามเซอร์กิตน่าจะเป็นสนามซ่อนหรอมั้ง ทำไมมาให้แข่งตรงนี้วะ อ๋อไม่ใช่ มันจะวาไปตรงอื่นแล้วแหละ ว่ามาครับRSX นี่เยอะ Civic เชี่ย บ้าบอรถเราออกตัวอื่นมากขนาดจูแล้วเนี่ย เรียบร้อย หรือรถเรามันไม่ใช่รถอัตราเร่งก็ไม่รู้ แต่สปีดปลายก็โอเคนะทำไปเล่น เนี่ยพวกซีวิกตามไม่ทันกันเลยแหมรักสวัสดี VTEC <laughs> งี้เหรอ บูหมดแล้ว ลาก่อนนะ VTEC ลูกเว้ยเกือบแล้วกู แม่งเกือบชน เออ โห RSX นี่เพียบเลย 2 ตัวหน่อๆโอเคฮะว่ามาBody Shop โอเค ช่างแม่ม URL let's go ไปลูกไป ต้องไปทางไหนต่อนะทางนี้เนาะ ไอ้ตรงสะพานนี่นี่หว่า สะพานหรือคนละจุด น่าคนละจุดละมั้งหรือจุดเดียวดิ URL เสร็จน่าแต่งรถมั้งรู้ก่อน ว่าไอ้รถคันที่ได้รถอะไรน่าหยิบมาใช้งานหรือเปล่า เผื่ออาจจะแรงกว่า AE 86คันนี้ก็ได้ โอ้ย sorry ตรงนี้ สวยงามไปกันสวยไปลุย มา แต่ละคัน Let's go โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ This is a Supra ข้างหน้านั่นมัน Supra นี่หว่า พลังแห่ง 2JC อย่างนั้นเหรอ แกนี่นะเบียดกูอีกโอ้โห มัวแต่เล่นในบ้าเอ้ยขับดีๆก็ได้ มัวแต่ 2JC สัตว์ตอนนี้จะดู 2K Simon เนี่ย what the fuck <laughs> ไม่เกี่ยวหาอะไรกับมวยปั้มเลยแม่งเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยว มี180อ้าวเรียบร้อยซีวิกกูหมุนไปแล้ว เฮ้ยบโย206นี่ว่า ไปก่อนนะ โอเค นิ่งๆ ไปลูกไป อ๋อใช่เป็นหนึ่งก็ได้ ผมเห็นหลายคนถามมา ว่าตรงว่าเยอะพอสมควรนะ สำหรับเกมนี้ ว่า ไปเอามาจากไหนไปหามาจากไหน คือต้องพูดกันตามตรงเลยว่าเกมนี้หาโหลดมา เพราะว่าเกมมันเก่าแล้วบวกกับคีย์ เกมนี้ผมรู้สึกว่าหาไม่ค่อยเจอมั้งถึงเจอก็แบบราคาก็แพงหน่อยๆ มั้ง เลยว่าจำเป็นต้องโหลดเถื่อนว่ะเชื่อมันไม่ได้ไง และอย่างเราก็เอามาอัดนี้นั้นพวกนี้ แล้วอย่างที่บอกครับว่าเกมนี้มันไม่มีขาย นอกจากภาษาจากว่าเราต้องไปหาแผ่นเกมเจ้า Underground 2 มาเลยอ่ะ ซึ่ง หายาก บวกกับแพงด้วย ผมเห็นในเพจเอ่ยในกลุ่มเอ่ย มีเป็นภาษาไทยด้วยนะแต่อย่างที่บอกว่ามันแพง มันแพงเลยแหละ600 700อะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไปแล้วแต่ซึ่งก็รู้กันอยู่ว่าคอมสมัยนี้มันไม่ค่อยใช้แผ่นซีดีกันแล้วด้วยแหละ ยกเว้นคอมเก่าๆ ก็นั่นแหละฮะ ก็เป็นข้อมูลสาระสำคัญนะว่า ผมว่าเกมนี้มันควรหาโหลดมากกว่า เพราะว่ามันตอนนี้มันไม่รู้จะหาซื้อทียังไงเหมือนกันนะ เราเดี๋ยวค่อยไปไถ่บาปตอนหาซื้อแผ่นแล้วมาเก็บไว้แล้วกัน <laughs> แม่งเอ้ย เพราะตอนนี้ผมมีแผ่น PS2 ด้วยไง แต่มันเป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นที่เคยถ่ายในช่วง ซื้ออะไรสั่งอะไรมาวะเนี่ย นั่นแหละ ที่ผมมีทั้ง Underground 1และ2เลย ใช่ เป็น Japan Spec ด้วย จับมาแพงเลย แต่ได้มาถูก โอเค น่าจะหมดแล้วมั้ง ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้ก็ อีก 2-3 โค้งก็เส้นชัยแล้วนะ ยูเทิร์น ยูโทงเฉย ยูเทิร์นโค้งนี้หนึ่ง เลี้ยวขวาสอง แล้วก็ขวาอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ขวาอีก ตีบู๊อย่างหนักหน่วง เข้าเส้นชัยแบบคนหล่อเท่ จบไปดิ News Car โอเค อ๋อเฉีย sorry กดผิด และตรงนี้ เอ้ย URL ขึ้นมาอีกอันเลยเหรอ URL อีกรอบนึงก็ได้ มาอยู่อย่างงี้จะได้ไม่ต้องขับไปไหนไกลไม่ใช่หรอก มา รอบนี้มีอะไรเนี่ย เซริก้า ซูบ้าเยล แล้วก็เซริก้า โอ้ยเฮียเซริก้า SI มั้ง SSI อ่ะ นั่นแหละ ตัวสุดท้ายของเซริก้า ใครยังไม่ได้ดูคลิปของเซริก้าที่รีวิวใน Forza Horizon 5 ก็ไปดูกันได้ <laughs> ขายของแย่วนะ โดด จังหวะนี้โอเคเข้าวงในสวยบังเลนหน่อย เราอยู่วงซ้ายเราได้เปรียบ เอ้ยวงใน ไม่วงซ้ายเฉยกูงง เรียบร้อย AE มัน balance ไง รถมันเลี้ยวดี แต่แค่ว่ารถมันไม่ได้เร็วในขนาดนั้นไง โดดเป็นดอกโดดเป็นสองดอก ไปลูกไป โอ้เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวโอเค ไป รอบที่3ว่ามาเลย บอกเลยตอนนี้แบบพอฝุดๆโอ้ย เอ้ยโดนอีกแล้ว เหมือนไฟไม่ได้เปิดเลยแฮะ ปิดไอ้พวก URL หรืออะไรพวกนี้หรอมั้ง ปิดอะไรวะรู้สึกว่าปิดอะไรสักอย่างนี่แหละ เลยมันอาจจะดูแปลกๆหน่อยก็นั่นแหละ เพราะว่าไม่น่าจะไปบอสมอดนั่นแหละบั๊ก โดด เลี้ยวขวาโอเค โอเค โอ้ย ไปเข้าเส้นชัยแบบคนหล่อเท่ เอส อ๋อรอบนี้ เป็นทัวร์นาเมนต์ว่ะ เคเลย แม่งไปทัวร์นาเมนต์ไอ้บ้าเอ้ยอ้าวแหกไปดิ ซูบ้าคงงงแบบกูทำอะไรผิดเนี่ยเล่นกูบุญเลย สวัสดีเมียตาสวัสดีไออี สวัสดีสลีกา กูเราทักทายคุณคนแบบนี้ก็ไม่ได้ป่าวะกระชนหน้าเดียวกันเลย แต่งแบบเดียวกันเลยแม่งเลย ไม่ใช้เวิร์กกันใช้แค่นี้พอ เดี๋ยวค่อยเก็บต่อ เก็บไว้ช่วงท้ายไม่ใช่หรอก เดี๋ยวตัวเย่ ไป เออมา เรียบร้อย lap time โอ้ย ไป 130 140 150แล้วไปลูกไป อะไรวะเนี่ย เออ รอบที่3เอาว่ะ ยังนำที่1ได้แบบ ตอนนี้เริ่มไม่ปลอดภัยแล้ว ตามมันอย่างไวเลยพวกมึงนี่ ไอ้บ้าเอ้ย รีบไปดีกว่า ก่อนที่จะโดนกระทืบ อ๋อฝนตก แม่งตกอีกแล้วเกมบ้าปะเนี่ย โอเครอบสุดท้าย รู้เรื่องเลย เออ ไป ไป โอเค ได้สวย แล้วก็จะเข้าเส้นชัยแบบ เออ สวย ชนะ ล็อกจุดต่อไป บน บ้านหรู โอ้โซนเนี้ยโซนดิฟเยอะอันเนี้ยเขาจะไม่ผิดนะ โอเคเอาล็อก คูมต่อไป ข้อความเยอะเหลือเกิน
That was some serious driving.
นิวคา
Tonight's win closes the deal with the sponsor, so you're free to get out there and see if you
ตอนนี้มีspecial event ถึง2จุดที่มึงมาอย่างไวเลยบ้าเอ้ย โอเคครับปิดท้ายจากการที่เราจะ ไป
can score another contract.
ก่อนที่จะไปคือเราไปดูรถก่อน ว่ารถใหม่อ่ะมันมีรถอะไรบ้าง แล้วก็ไม่ได้อาจจะมาจัด แต่ง
Hey, the heights are finally good to go. Head over there and check it out. Seems the road is all clear.
มีอยู่ 7,700 เลยทีเดียว แต่งรถแรงๆได้เลยนะแต่น่าจะไม่หมด น่าจะแต่งแบบเน้นเรียบมากกว่ามั้งถ้าจะแต่งรถแบบเน้นแรงอะนะ คิดไว้ แบบ body part ไว้แต่ง part หน้าอะไรอย่างเงี้ย เชี่ยเลย ไม่เหงยกูเลย sorry แม่งเอ้ย
Yo, what up, kid? You got any details on rumors of racing in Beacon Hill?
โอเค
Yo, I heard it's a bunch of punks with more bank than brain. Should be easy picking.
Hey, have a good look around and let the beauty sink in.
รอบ นี้
Check out our new ride right here.
รถอะไรนะนอกจากพวกนี้ มา อย่างฮุนได อะไรวะไทดิด ไทรอน GTV6 นิสสันเซนทราเซนทราเปล่าวะ SER Type V กาเซริก้า คือฮุนไดอะดีกว่า แต่ Handling เซริก้าดีกว่า คือคันนี้ออกตัวช้ากว่า speed ดีกว่า แต่เซริก้า speed เยี่ยมาก แม่งพอๆกับรถเริ่มต้นเลยพวก speed อ่ะ อ๋อใช่โคโรล่ามันออกตัวช้าด้วยนี่หว่า เออไอเมฟไฟก็ออกตัวดี พวกนี้ช่ำแม่ม ฮุนได เซริก้า handling ก็ดีนะ แต่คันนี้เน้น balance ด้วย แต่ออกตัวแบบก็อืดอยู่นะ เซนทรา รอบนี้ฮุนไดไหม ขอเน้นคันนี้แล้วกัน ขอ balance ดีกว่า ขอ balance ดีกว่า มา เสียงเครื่องเอาได้อยู่นะฮุนได คือถ้าว่ากันตรงๆอ่ะฮุนไดอ่ะส่วนใหญ่รถมันรถแบบเก๊ๆกังๆอะไรหลายคันเนี่ยส่วนใหญ่รถบ้านแต่มีคันนี้ คันนี้มันสปอร์ตเฮ้ยมันสปอร์ตมันเท่อยู่นะคันนี้ จะเสียดายแค่ว่ารถมันแลตัว ช้าไปหน่อยแล้วถ้ารถมันดีๆถ้ารถมันดีกว่านี้ ผมว่าคันนี้ขายได้ อันนี้จริงนะ โอเค
Yo, stock is for suck. Hey, swap out stock parts with aftermarket hardware to slam more power from your ride.
โอ้ 1,200 อันนี้1,600 1,600ไปดี ท่อ เรียบร้อย ไม่อันนี้ไม่เกี่ยวปะ มันเหมือนว่าต้องอัพอยู่ดีอะว่างั้นเถอะพวกเนี้ย
Upgrade the brains of your ride by swapping out the stock computer with a superchip.
โอ้ speed เยอะเลย มันเหมือนอันนี้เซตแรกอันนี้เซตสอง ซื้อเซตสองก่อนแล้วกัน โอ้เซตแรกนี่ก็ใส่แล้วเครื่องก็เพิ่มนี่หว่าไป speed จัดไป
Now, transmission is where you lose most of your power, so any upgrade will help you get more ponies to the blacktop.
transmission ขอเซตนี้ก่อน ไม่อยากซื้อเยอะ
Harden your suspension and slice through turns by upgrading your stock parts.
โห 2,800เลยเหรอแพงอยู่นะ
Nitrous oxide is the glycerin of the race world. Rack it under your hood to give your ride that extra power when you need it.
อันนี้ก่อนละกันไม่เลยมัน แพงไป
Your contact patch on the blacktop is crucial, so upgrade your rubber as often. You know, going fast needs to be balanced with stopping fast.
จัดไปอัพ ไปเรื่อยๆก่อน
Put your car on a diet. Less weight means more speed.
เชี่ยเลย 700
Simple as that. Yo, Turbo gives you that extra blast of gas to rocket your ride to glory.
เทอร์โบ พันโอ้โห เทอร์โบไม่อย่างแพง เลย ไม่พอว่ะ เหลือ300เชี่ย7,000หมดอย่างไวเลยบ้าเอ้ย แต่รถคันนี้ออกตัวนิ่มนะ ใช่คันนี้ออกตัวนิ่ม เดี๋ยวค่อยแต่ง part คันนี้ part หน้าละกัน นั้นแถม คลิปนี้ไม่รู้จะยาวหรือเปล่าน่าจะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะต้องขออภัย เพราะว่าอุบัติเหตุหลายๆอย่างพอสมควรในวันนี้ R34 Infinity G35 ข้างๆกูก็ Mustang มาเหอะ คุณใดเรียบๆก็สู้ได้ละกัน เรียบร้อย โชคดีละมึงกูไปละ ไปไปไป สี่รอบ โค้งนี้ต้องเบรกเลย ไม่นานไม่ได้แหกอย่างเบิร์นมัสแตงครับเมื่อกี้ โอเค รอบที่3ไปอย่างรวดเร็ว บัมเข้าให้ สวย รอบสุดท้ายแล้ว แม่งชนทุกดอกเลยมึงเอ้ย อ้าวชนเก่งจริงๆ โอเค จบไปดิ สปอนเซอร์ใหม่เหรอ
Man, talk about being in the driver's seat. All your wins have weeded out the wannabes from the heavy hitters.
OC View
They were all good prospects, but I had to make a cut. I'm sending you what I think is the best of the best.
แพน แบ ส
Let me know who you're gonna go with.
อันนี้2,200เลยอ่ะแต่เป็นดิฟ ใช่กว่านี้ OC View แล้วกัน โอเค ก็คลิปนี้ต้องขออนุญาตเอาไว้เพียงเท่านี้เลยนะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะจ๊ะ ไว้เพียงเท่านี้แหละเจอกันใน part หน้าจะว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับ Underground 2ก็ part นี้ไปที่นี่แหละนะเจอกันใน part หน้าจ้ะ